มีความรู้สึกหนึ่ง
มีความรู้สึกนึงอันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้น
อันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้น ใน ใน ในจากข่าว Raphinha นะครับ
ในในในจากข่าวลาฟินยานะครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยผมอะไปไม่ถึงใน
ซึ่งอันนี้เนี่ยผมไปไม่ถึงในในความรู้สึกนั้นแต่ว่า
ในความรู้สึกนั้นแต่ว่าดี โชคดีมากเลยมีพี่เตี้ยกับพี่ง้วนอยู่
โชคดีมากเลยเรียกกับพี่มวล
สามารถตอบได้แน่ ๆ
สามารถตอบได้แน่ๆ
อย่างในกรณีของ
ครับ
อย่างในกรณีของลาฟินยาเนี่ยครับพี่
Raphinha เนี่ยครับพี่ มันงัดกัน สามปาร์ตี้ถูกไหมครับ?
มันงัดกันสามปาร์ตี้ถูกไหมครับ
อืม
ต้นสังกัดอยากขาย
ต้นสังกัดอยากขาย
อืม
นักเตะอยากย้าย
นักเตะอยากย้าย
อืม
ครับ
มีทีมอยากซื้อ
มีทีมอยากซื้อ
อืม
อืม
แต่ว่าข้อเสนอที่ดีที่สุดไม่ได้มาจากทีมที่นักเตะอยากไป
แต่ว่าข้อเสนอที่ดีที่สุดไม่ได้มาจากทีมนักเตะอยากไป
ใช่ไหมครับเรา
อ่าถูกถูก
เรายกตัวอย่างกัน ข้อเสนอที่ดีที่สุดตอนนี้มาจากเชลซีใช่ไหมทีมของผมเองซึ่งผมอะยอมรับผมอยากได้ปีกเถื่อน
เราเรายกตัวอย่างกันข้อเสนอที่ดีที่สุดตอนนี้มาจากเชลซีแม้ทีมของผมเองซึ่งผมยอมรับผมอยากได้ปีเดือนอย่างนี้
ๆอย่างงี้
อืม
เออ ผมอยากได้ แต่ว่า
อยากได้แต่ว่า
นักเตะกลับไปเดินบอกสโมสรว่า
นักเตะ กลับไปเดินบอกสโมสรว่า
ถ้าจะขาย
ถ้าจะขาย
จะไปแค่บาร์ซ่าเท่านั้น
จะไปแค่บาร์ซ่าเท่านั้น
อืม
อันนี้เนี่ยผมก็ได้แต่คาดเดาว่าแบบอ๋อมันคงเป็นอย่างงี้นะมันคงอยากไปบราบราซิล
อันนี้เนี่ย ก็ได้แต่คาดเดาว่าแบบอ๋อมันคงเป็นอย่างนี้นะมันคงอยากไปบราบราซิลมันคงอยากไปทีมที่มีบราซิลเยอะๆประสบความสำเร็จเยอะๆอะไรเงี้ย
มันคงอยากไปทีมที่มีบราซิลเยอะ ๆประสบความสำเร็จเยอะ ๆอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ผม
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ผม
ผมจะนึกภาพไม่ออกเลยแบบว่าแล้วแล้วอย่างงี้เนี่ย
ผมจะนึกภาพไม่ออกเลยแบบว่าแล้วแล้วอย่างนี้เนี่ย
ทีมกับเจ้าของเดิมอย่าง
ทีมกับเจ้าของเดิมอย่างลีดส์กับนักเตะอย่างลาฟินยาเนี่ยมันมันจะคุยมันจะอยู่ในขั้นตอนอารมณ์แบบไหนกันนะครับพี่พี่
Leeds กับนักเตะอย่าง Raphinha เนี่ยมันมันจะคุยมันจะอยู่ในขั้นตอนอารมณ์แบบไหนกันนะครับพี่ ๆ
อ่าขอตอบก่อน
อืม
อันดับแรกก็ผมเชื่อว่า เอ่อ เรื่องนี้มันจะจบด้วยเงิน เพราะว่าส่วนหนึ่งโอเค นักเตะอยากไปบาร์ซ่าจริง แต่ว่า เอ่อ พอ พอดีลที่มันลงตัวตรงที่ว่า เอ่อ สมมุติบาร์ซ่าไม่เอา
ครับ
แล้วไปที่เชลซี ผมเชื่อว่านักฟุตบอลก็จะได้ตัวเลขที่สวยงามกว่าอยู่กับบาร์ซ่า มันชดเชยได้
ครับ
ผมยัง ยัง ยังเชื่อซีนนี้ยังมีอยู่
อืม
อือฮึ
ครับ
ส่วนผมผมก็มองว่าอืมถ้าเขาเลือกแบบนี้ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าทีมอย่างบาร์ซ่าอยากไปแต่บาร์ซ่าไม่ได้ยื่นมานี่ <laughs> ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่ <laughs> ถูกไหม
คือ คือตอนเนี้ย ตามข่าวมันยื่นผิดกันประมาณ สิบล้าน ปอนด์ครับพี่
อืม
คือถามว่าจริงๆแล้วเราก็มองว่าเอเย่นเองก็เป็นส่วนสำคัญมากๆในระดับนี้นะเขาก็ต้องมีการพูดคุยกันแหละว่าทีมไหนที่ณปัจจุบันนะนักกีฬาของเขาเนี่ยที่อยู่ในสังกัดเขาเนี่ยไปแล้วได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยตรงนี้ผมเชื่อว่าเอเย่นนี่สำคัญสำคัญเหมือนกันนะถึงบางทีนักเตะอยากไปโน่นอยากไปนี่นะครับผมผมมองว่ามันอยู่ที่เอเย่นด้วยถ้าเรื่องนี้ไม่ลงตัวแล้วเอเย่นเอาไม่อยู่เนี่ยผมว่าสักพักเราคงข่าวแหละ
ครับ เออ อ่า
อืม
อืม
ว่าเอเย่นเนี่ยไม่ได้เพราะว่า
เอาเป็นข้อมูล เอเย่นเอเย่นของราฟินยาคือเดโก้
สำคัญสำคัญ
สองหัวมากไอ้ตัวนี้
นะเขา
<laughs>
เดโก้มันเคยอยู่ทั้งเชลซีอยู่ทั้งบาร์ซ่าแหละมันอยู่ทั้งสองทีมอ่ะ
ก็ต้องเลือกทางที่ ได้ประโยชน์
ใช่ เออ
นะได้ผลประโยชน์ที่สุดแต่จริงๆแล้วเตะเนี่ยถ้าถ้าจะมองจริงถึงบาร์ซ่าจะยื่นมาผมก็มองว่า
ครับ
เอเย่นก็ต้องอยากจะให้นักกีฬาเนี่ยไปสร้างมูลค่าต่อเนื่อง นะครับถ้าไปบาร์ซ่าตอนนี้ผมเชื่อว่ามันบาร์ซ่าไม่ใช่ทีมณณอดีต
อ่า
อืม
ที่เราไปเห็นติ๊กต๊อก ตักอะไร <laughs> ติ๊กติ๊กตะก้าอะไรไม่มี
ครับ
อืม ๆ
แล้ว
ครับ
นะครับไปดูบาร์ซ่าเล่นแล้วจะหลับเหมือนกันนะจะบอกเลย
อืม
มันไม่ใช่
<laughs>
นะโอกาสที่เปอร์เซ็นต์ในการชนะฟุตบอลน้อยมากเลย
อืม
เขาเขาไม่ใช่ทีมเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับผมว่าใช้เวลา
อืม ไม่เร้าใจเหมือนเดิมแล้วเนาะ
นะครับอีกนานเลยใช้เป็นวงรอบอีกนานถ้าจะอยู่อยากดัง
ครับ
สามทีมสี่ทีมในอังกฤษเนี่ยผมว่าอยู่เถอะดีกว่า
อืม
ถ้าในผลส่วนตัวผมนะเอเย่นสำคัญที่สุด
ครับ อืม
ที่จะเลือกนักกีฬาจะไปลงทีมไหนแล้วเขาสามารถที่จะต่อยอดได้
ครับ ครับ
ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
แล้ว แล้วอย่างงี้ใครถือไพ่เหนือกว่าใครอะครับพี่ สถานการณ์ Raphinha เนี่ย
บาซ่าสิ
อืมก็ถามว่ามันก็โอเค
คือคือทีมที่นักเตะอยากไปน่าจะเป็นคนที่ได้เปรียบที่สุดใช่ไหม?
ใช่
ก็ประมาณนั้นก็ประมาณนั้นคือคือนักกีฬาเป็นก็เป็นเคสหกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละก็อยากไป นะแต่ผมมองว่ามันมันก็
อืม
ก็ต้องออกไปแล้วมันอาจจะดับก็ได้ ใครจะไปรู้
เออ ครับ
นะครับคือ
ไหน ๆ
อ่า
ไม่ปัญหาคือไปได้เล่นหรือเปล่า
คือเอเย่นสำคัญมาก ใช่มัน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 ต้องดูสไตล์ด้วยว่าเอเย่นเนี่ยสำคัญนะเขาต้องต้องอ่านจังหวะผู้เล่นเนี่ยไปอยู่
อ่า
อืม
ทีมนี้แล้วมันต่อยอดได้ ไม่ใช่ขายไปทีเดียวเปี้ยงแล้วอยากได้ตังค์ผม
ครับ
หายจ๋อม
ว่าไม่ใช่
อืม
ขายทำไปเงียบกิ๊บอะไรเงี้ยไม่ได้
ซึ่ง ซึ่งอย่างงี้เนี่ย บาร์ซ่ามันก็ต้อง อย่างน้อยที่สุดมันก็ต้องแบบขยับราคาขึ้นมาให้เท่ากับที่ทีมอื่นเขาเสนอกันใช่ไหมครับ
ก็ไม่จำเป็นนะผมว่า
คือผมอยากรู้ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงอะ มันมีจริง
ใช่
ๆ เปล่า มันมีจริง ๆ เปล่า ทีม นักเตะบอกว่าจะไปทีมเนี้ย ทั้งที่ไอ้ทีมที่มันอยากไปเนี่ย มันเสนอมาน้อยที่สุดอะ
ผมว่ามันยากอ่ะ
มันยิ่งเล่นตัวหรือเปล่าพี่เนาะ
เออ
อืม
ยากอยู่
บาซ่ายิ่งเล่นตัวอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเป็น
เออ มัน
ผมว่าเอเย่
ผมว่า
มันมี
น
เป็นเรื่องเป็นเรื่อง
จริงเปล่าอะในในโลกธุรกิจฟุตบอลเนี่ย
อืมไม่นะไม่
ผมก็แบบ หรือว่ามันแค่เขียนข่าวให้เราอ่านเฉย ๆ
ไม่ไม่ผมว่าเป็นเป็นมุมที่บาร์ซ่าเองตอนเนี้ย ถามว่าได้ราฟินญามาประโยชน์ได้มากน้อยแค่ไหน ไม่ไม่ได้
เอาด้วยสไตล์เนี่ยถ้าจะไม่เข้าเลยนะ <laughs> แต่ลาบินยา
อืม
เออแล้วก็
ผมในโบ
แล้วก็ถามว่าบาร์ซ่าอยู่นิ่งๆไม่ดีกว่าเหรอ
อืม
ก็เท่าเดิมอะอยากมาก็มาเท่านี้
อาจจะเผื่อฟุก เผื่อฟุกเผื่อฟุก เผื่อฟุกจะว่าแต่เอเย่นไงผมว่าเอเย่นสำคัญที่สุดอ่ะพี่ต้นเชิญ
เออ
ได้พี่ ผมว่านะ ราฟินญายังไงก็จะไปบาร์ซ่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้เลยไม่สน
<laughs> ตาม
จริง
ใช่
ความฝัน
ก็เหมือนมาเน่ไง
เข้าใจเข้าใจ
เหมือนมาเน่ไงเอากูไปไปยังไม่ไปเชลซีจะไปบาร์ซ่าเท่านี้กูก็ไป
อืม
จะไป
ไปตามความฝันเนาะ
เออไปตามความฝันพี่แล้วก็ไปดับ
แต่ผม
เนี่ยเราก็อย่างเงี้ย
ไปดับ ฝัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมว่าเขาอะตั้งใจยังไงก็ไปบาร์ซ่าแน่ๆถ้าบาร์ซ่าจะเอา
อืม
อืม
อืม แต่ Raphinha มันก็
เงินอะ
แต่เงินน้อยไง
Raphinha มันก็ไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก๋า ความสำเร็จมาแบบ Mane ไง
อืม
มันได้สดนะ
อ๋อไม่ไม่ไม่พูดถึงความแบบว่าความแบบอยากไปอยากไปมากกว่าเราแค่แบบ
ผมผมไม่เชื่อว่ามันมีการ
คือมันเป็นมันเป็นมันเป็นอะไรครั้งหนึ่งผมว่าครั้งหนึ่งในชีวิตตั้มครั้งหนึ่งใน
ครับ
อยากไปอ่ะ
ชีวิต ว่า
ทีมในฝันอ่ะ
บางทีการไปสโมสรแบบเนี้ยมันไปให้โลกจำอ่ะ
อืม
<laughs> ในโลกจำ
ครับพี่เข้าใจเลย
แล้วตัวเองก็รู้สึกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเฮ้ยกูได้ไปบาร์ซ่ากูได้บาร์ซ่าแล้วแต่อนาคตกูจะเป็นไงไม่รู้แต่กูไปบาร์ซ่าก่อน
อืม
นะ บาร์ซ่าคงแบบว่าโอเคอยากมานะก็ยืนแค่เนี้ยโอเคถ้าอยากมาก็มา
อืม เออใช่ ครับ
นะก็ก็มองว่างั้นคือมันเป็นทีมในฝันของจริงนักบอลเอ่อบราซิลเนี่ยเกือบทุกคนแหละอยากมาบาร์ซ่าหมด
โอ้ ครับ ครับ โอ้ ร ร เริ่มสงสาร
เพราะว่าด้วย
Leeds United
ชีวิตเรื่องการใช้ชีวิตหรือว่าผสมผสานผมว่ามันก็ง่ายกว่า
ใช่น่าน่าสงสารลีดที่สุดก็คืออาจจะได้เงิน
ผม
ใช่ไหมครับ
น้อยลงอืม
อะไรมันน้อยลงอยู่แล้ว
เออ
ผมผมมีคำถามถามพี่เตี้ยกับพี่งวนบ้างอะ
ไม่ไม่ให้ตั้มถาม
ตั้มตั้มตั้ม
ห้าแล้ว
ตั้มฝากถาม ตั้มตั้มฝากถาม
ข้อห้าแล้ว
ครับ ๆ ๆ
พี่เตี้ยกับพี่ง้วนหน่อยตั้มพี่ฝากถามพี่เตี้ยพี่ง้วนหน่อยนะ
ข้อห้าแล้ว
ว่าถ้าบาร์ซ่ากับ เรอัลมาดริด ยื่นซื้อตัวมาจากสเปนเนี่ยจะมาซื้อจากสโมสรกสิกรไทยเนี่ย พี่ง้วนจะเลือก ทีมอะไร ทั้งทั้งที่ได้ค่าเหนื่อยเท่ากันด้วย พี่เตี้ยจะเลือกทีมอะไรครับบาร์ซ่าหรือว่าเรอัลมาดริด
เออ นี่
ตั้มฝากถามนิดนึงตั้มฝากถามเพราะว่าพี่ถามไม่ได้
เฮ้ย
โอเคพี่ตอบก่อนเลยนะณปัจจุบัน
อันอันนี้นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวฟังแล้วยังงง ในฐานะในฐานะที่เป็นนักเตะ
ณปัจจุบัน
หรือว่าในฐานะเป็นโคชเนี่ย
ตอบเลยนะ เรียนไม่
นักเตะสินักเตะสินักเตะสิ
นักเตะดินักเตะดินักเตะดิ
อ๋อโอเค
ต้องต้องเรียนไม่ติดอย่างเดียว
นี
อืม
อ่าพี่ง้วนเรอัลมาดริดทำไมครับ
่
ไม่ติด
ตั้มฝากถามหน่อยว่าทำไมตั้มฝากถามหน่อย
พี่ง้วนถือ
เรื่องเรื่องณปัจจุบันด้วยความพร้อมนะความพร้อมของตัวผู้เล่นแล้วก็ด้วยสไตล์การเล่นผมมองว่า
พี่ง้วนเป็นพรีเซนเตอร์สามขีด <chuckles> อืม
เออบอลแบบบาร์ซ่าเนี่ยผมว่ามันมัน
นี่
มันไม่ได้อะมันหมดยุคไปแล้ว คือเขาอาศัยนักเตะมหัศจรรย์อย่างเดียวนะถ้าไม่มีนักเตะมหัศจรรย์ทีมมันไปไม่ได้
อ่า
ด้วยสไตล์การเล่น
อืม
ถ้าเรามองด้วยระบบ
อืม
modern football เนี่ยผมว่าเรอัลมาดริดไงก็วางแผนแล้วก็มีวิธีการที่แยบยลสามารถพลิกแพลงได้ตลอดเวลาเล่นเพื่อชัยชนะผมมองว่าเรอัลมาดริด
อืม
อ่า
อืม
อ่าพี่เตี้ยพี่เตี้ย
ผมไปบาร์ซ่า
เล่นว่าแล้ว
นะ นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
กับดี
ชอบ
ผมไม่มันมีเหตุผลก่อนผมไปเหตุผลก็คือแน่นอนมันไปเพราะว่าโอเคบาร์ซ่าหนึ่งในช่วงตกอับผมใช้คำนี้นะ
ครับ
เออ
การไปในช่วงตกอับแล้วสามารถเนรมิตเขากลับมาได้ นั่นหมายถึงว่าเราสร้างเราสร้างโลกใหม่
อืมๆ
ของเราในมือ
อืม
อ่าแต่ในด้วยกันโอเคแน่นอนมันไปบ้านที่สวยอยู่แล้วเนี่ย มันไปอยู่แล้วมันก็รู้สึกโอเคมันก็รู้สึกดีแหละแต่ไอ้บ้านที่เราไปซ่อมเองทำเองแล้วรู้สึกโอ๊ยมันสวยด้วยฝีมือเราเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ที่ที่น่าจะทำให้เรารู้สึก
อื ม
เอ่อมีมีคุณค่ามากกว่าอันนี้มุมผมนะอันนี้
อืม
อ่า
ก็ก็
ทำไม
อาจจะต่างจากง้วนนิดนึงตรงนี้ว่า
ทำไม ทำไมตอบแบบสะสมมากเลยครับ
เราชอบแบบนั้นมากกว่า เอาก็กูเป็นกูอย่างนี้ไง
อ้าวก็ก็สะสมต่อ <laughs> ต่อไอ้ของใคร
เออ ผม ผมจำได้ว่า ผม ผมได้ยินคำตอบนี้จากพี่มาหลายรอบมากเลยนะครับพี่ <chuckles> ใช่ไหม?
บ่อยบ่อยบ่อยเพราะว่าเพราะว่าผมเองก็บอกแล้วว่าไอ้อะไรที่มันกำลังจะตกอับเนี่ยเราไปทำแล้วเนี่ยมันรู้สึกมันรู้สึกว่าเออเว้ยเฮ้ยเราแม่ง เรามีส่วนหนึ่งว่ะติ่งหนึ่งเรื่องดีวะอะไรเงี้ย
เออ
ฟุตบอลมันเป็นรอบเนาะ
เออ
อืม
มันเป็นรอบมันมีนักเตะ
เป็นรอบเป็นรอบ
เอาพี่ท็อปผมถามพี่ว่าพี่ท็อปถ้าพี่ท็อปพี่ท็อปเลือกทีมอะไร
มาถึง
อาร์เซนอลอยู่แล้ว
ไม่ใช่ดิโอ้
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาสองทีมนี้
อ๋อ
ไม่ไป <laughs>
ต้อง อยู่อยู่อาร์เซนอลได้ไหม
ไม่ใช่สมมุติไงสมมุติสมมุติ
<laughs>
อ๋อ
สมมุตินิดนึงไงเอาแบบเขาที่วิธีการเล่นเอาไปบาซ่ามากกว่าใช่ไหม
ไปไปบาร์ซ่าไปบาร์ซ่า ไปบาร์ซ่าไปบาร์ซ่าไปบาร์ซ่า
ว่าอะไรฮะเพราะอะไรเพราะอะไร
ก็เหมือนกับ เราชอบสไตล์ของบาร์ซ่าอยู่แล้วไงแต่รู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ในรอบสิบถึงห้าปีที่ผ่านมาเป็นเรื่องของเมสซี่ล้วนๆเลย ที่มันทำให้แบบเออประสบความสำเร็จ
อืม
แต่ก็ดูบาร์ซ่ามาก่อนหน้านี้อยู่แล้วไง
อืม
ชอบมาตั้งแต่นานแล้วก็คิดว่าแล้วเรื่องของรูปแบบการเล่นเนี่ยมันก็คล้ายๆกับของอาร์เซนอลเหมือนกันน่ะ ความ เล่นบอลต่อบอลกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วก็ นโยบายให้โอกาสเด็กก็เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
อืม
อะไรประมาณนั้น
โอ้
ครับ โอเค
เออ ผมถามตั้มเนี่ยผมก็รู้คำตอบอยู่แล้วแหละ
ครับ จริงเหรอพี่?
อ้าวตั้มมาตอบว่าอะไร
อืม เออ
ผมว่าตั้มต้องไปเรอัลมาดริด
เออ ทำไมอะพี่ ทำไมอะ?
ลองถามดิ
เออ
นะเพราะตั้มอยากให้เสมอสองสองไง
ทำไมอะ? ไม่หรอก มือมา ผมว่า ถ้า สอง ทีมนี้อะครับ ผม ผมกำลังนึกอยู่ว่าผมจะมีเหตุผลอะไรเลยมาเลือกดี อะไรเงี้ย เออ ผมก็มีนักเตะที่ชอบมากอยู่ สอง ทีม ทั้ง ทั้งคู่ อะไรเงี้ย แล้วก็มีนักเตะที่ไม่ชอบอยู่ทั้ง สอง ทีม
นั่นแหละ
<chuckles> เออ งั้นผมเลือกไป ผมว่าผมไป Real Madrid ครับพี่
อืม
อืม
ผมว่าเพื่อนร่วมทีมผมจะเปลี่ยนหน้าบ่อยดี
<laughs> ช่วงหลังไม่บ่อยเนี่ยอืม
ดู ดูแต่ละคน เออ แต่ช่วงหลังไม่ค่อยบ่อย แต่แบบ เออ แต่ว่าก็ ก็นัก นักเตะที่ชื่นชอบที่สุดก็อีกคนหนึ่งที่แบบ ที่ก็ ก็เคยอยู่ทีมนี้ เป็น เป็นนักเตะที่อยู่ในช่วงสั้น ๆ ครับ ผมชอบ เอ่อ ชื่ออะไรนะ
ลาอูใช่ไหมอยู่แป๊บเดียวอ่ะอืม
Redondo อืม ชอบ ชอบ Redondo
เรดอนโดอืม
โอเรนโด
เออมิดฟิลด์ตัวรับ Fernando Redondo อะไรเงี้ย
เป็นฟิลตัวรับ
เฮ้ยดีอาร์เจนตินา
ใช่ ใช่ ๆ บอลโลกไม่ไปก็ได้ถ้าให้กูตัดผม
อืมอืม
เนี่ย ชอบ <chuckles>
อืม
เออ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 
เออ กูไม่ไปก็ได้บอลโลก ให้กูตัดผมใช่ไหม ไม่ไปเว้ย <chuckles>
เออ ไอ้นี่มันคนขวางโลกนี่หว่า
โอ้โหสุดสุด
บอกแล้ว บอกแล้วกวนตีน
เฮ้ย เออใช่พี่เห็นด้วย
อ้าววันนี้ก็ก็ก็ต้องอันอันดับแรกก่อนต้องขอบคุณตั้มนะที่เข้ามาแบบ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณน้องตั้ม
ครับ
มามามาแชร์เรื่องเชลซีให้เราได้ได้รับรู้ว่าเออ
ดีครับยินดีครับ
คนที่ชอบเชลซีเนี่ยเขาก็มีมุมมองแบบไหน
อืม
นะครับแล้วก็ชอบแบบชอบอะไรยังไงอันนี้ต้องขอบคุณตั้มจริงๆนะครับ
ครับ
อืม
อย่าเหมาว่าเป็นคน ว่าแฟนเชลซีรุ่นผมต้องขวางโลก ต้องกวนตีน อะไร งี้นะครับพี่ <chuckles>
ไม่ไม่ไม่มึงมึงคนเดียวนี่แหละมึงคนเดียวนี่แหละ
ก็มีนะแฟนเช
ครับ
อ่ะ
ลซีมีที่
โอเค
อ่า
อืม
วันนี้นาน
เอา โอเควันนี้นานเป็นพิเศษนะขอบคุณตั้มนะฮะแล้วก็เราทั้งสี่คนลาไปพร้อมกันเลยนะวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดี
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับสวัสดี